พรุ่งนี้เราจะเริ่มกินเจแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาช้อปปิ้งอาหารเจกันค่ะ มาดูว่าการหาซื้ออาหารเจในต่างประเทศจะยากไหมนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปข้างในเลยค่ะ
ห้างนี้เป็นห้างสรรพสินค้าฝรั่งนะคะ ที่เอมาซื้อของกินของใช้อยู่เป็นประจำใกล้ๆบ้านด้วยค่ะ ชื่อว่า Market Basket ค่ะ โซนนี้จะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีบะหมี่รสผักแล้วก็รสเห็ดค่ะ ในส่วนของผักก็เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เราสามารถทานผักได้ทุกอย่าง ยกเว้นพวกผักที่มีกลิ่นฉุนนะคะ และที่จะเน้นก็คือพวกเห็ดค่ะเพื่อนๆ และโซนนี้นะคะ เป็นโซนที่พิเศษมากๆเลย เป็นอาหารเจล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเกี๊ยวนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นเกี๊ยวผักค่ะ ข้างในก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ แล้วก็ผักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเส้นพาสต้าที่เป็นพาสต้าเจนะคะ แล้วก็แผ่นปอเปี๊ยะเจค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเจนะคะ เขาก็จะทำเลียนแบบค่ะ มีทั้งรูปแบบที่เป็นเนื้อไก่นะคะ เนื้อรมควัน แล้วก็มีแบบเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นฮอทดอกค่ะ เดี๋ยวเอจะซื้อไปลองชิมนะคะ แล้วก็ลองทำอาหารเจทานในช่วงเทศกาลกินเจนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ช้อปปิ้งอาหารเจเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาติดตามดูนะคะว่าเอจะทำอาหารเจอะไรไปทานที่ทำงานบ้างค่ะ แล้วก็ทำอาหารเจอะไรทานบ้างนะคะ ติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ